สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล วลาโฮวิชจ่อซบปารีสหลังตกลงส่วนตัวแล้ว ดูซาน วลาโฮวิชกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียใกล้ย้ายจากยูเวนตุสไปร่วมปารีสแซงต์แชร์กแมงหลังตกลงสัญญาส่วนตัวได้แล้ว ฟุตแมร์กาโต้สื่อในฝรั่งเศสรายงานว่าวลาโฮวิชตอบรับข้อเสนอ 5 ปี ค่าเหนื่อย 11 ล้านยูโรบวกโบนัสต่อฤดูกาลที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงยื่นให้นักเตะ ทว่าอุปสรรคสำคัญของเปแอสเชในการดึงตัววลาโฮวิชไปร่วมทีมอยู่ที่การเจรจาค่าตัวกับยูเวนตุส เพราะทัพม้าลายต้องการสูงถึง 80 ล้านยูโร นับตั้งแต่ย้ายจากฟิออเรนติน่ามาร่วมทีมยูเวนตุสในช่วงปี 2022 วลาโฮวิชเจอปัญหาในการปรับตัวเข้ากับการเล่นในถิ่นม้าลาย อีกทั้งมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งบ่อยๆ ทั้งนี้หัวหอกวัย 23 ปีลงเล่นให้ยูเวนตุสไปแล้วทั้งหมด 63 นัดทำได้ 23 ประตู และปัจจุบันยังมีสัญญาจนถึงปี 2026